สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทีมข่าว Real Thai Focus ขอเสนอรายงานข่าวพิเศษ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในหน้าข่าว และโลกโซเชียลในขณะนี้ เราขอเชิญคุณผู้ชม มามองภาพถ่ายเก่าในอดีต ที่ถูกปล่อยว่อนในโลกโซเชียล ให้ลึกกว่าที่ตาเห็น ว่ามันกำลังเล่าอะไรเกี่ยวกับศูนย์กลางอำนาจไทย และเครือข่ายทุนสีเทาข้ามชาติในวันนี้ ภาพหมู่หน้าล็อบบี้โรงแรมหรูในต่างประเทศ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงรูปที่ระลึกจากทริปดูงาน วันนี้ถูกขุดขึ้นมาวางกลางโต๊ะการเมืองไทย รูปใบเดียวกันนี้ทำให้ชายคนหนึ่งในภาพ กลายเป็นบุคคลที่ถูกสังคมจับตามอง ขณะที่อีกหลายคนในเฟรมก้าวขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ระดับนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี และนายพลดัง หลังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปง.แถลงยึด อายัดทรัพย์เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และแพลตฟอร์มหลอกลงทุน มูลค่ารวมกว่าหมื่นล้านบาท ชื่อที่คนไทยไม่คุ้น อย่างยิม เลียก นักธุรกิจกัมพูชา และเบน สมิธ ชายต่างชาติ กลายมาเป็นตัวละครหลักในข่าวอย่างกระทันหัน ปปง.อธิบายว่า เป็นเครือข่ายที่ใช้บัญชีม้า บริษัทนอมินี และธุรกรรมข้ามประเทศที่ซับซ้อนหลายชั้น เพื่อฟอกเงินจากเหยื่อในหลายประเทศ ทั้งไทยและต่างชาติ ยังไม่ทันที่สังคมจะย่อยตัวเลขหมื่นล้านได้หมด โลกออนไลน์ก็ถูกซัดด้วยภาพอีกชุดหนึ่ง ภาพนายกอนุทิน ชาญวีรกูล และรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ ยืนยิ้มเคียงข้างชายต่างชาติหน้าล็อบบี้โรงแรม ภาพกลุ่มผู้ชายในห้องอาหารส่วนตัว ที่ดูเป็นมื้อค่ำของผู้ใหญ่ ภาพงานเลี้ยงในห้องประชุม ที่ชายต่างชาติคนเดิม ยืนอยู่ด้านหลัง ข้อความในสื่อและโซเชียลบอกว่า นี่แหละเบน สมิธ คนเดียวกันกับที่มีชื่อโผล่ในคำสั่งยึดทรัพย์คดีสแกมเมอร์หมื่นล้าน ไม่นานหลังจากนั้น ภาพจากทริปดูงานของหลักสูตรวปอ เมื่อปี 2557 ก็ถูกขุดซ้ำ ชายไทยหลายคนในชุดสูทและเสื้อโปโล ยืนเรียงแถวหน้าประตูโรงแรมสิงคโปร์ ข้างหนึ่งคืออดีตผู้บัญชาการทหารบก ที่วันนี้กลายเป็นบุคคลสำคัญทางการเมือง อีกด้านคือใบหน้าของเบน สมิธ ในเฟรมเดียวกันนั้น ยังมีนักธุรกิจและนักการเมืองไทยอีกหลายคน ที่วันนี้หลายคนเปลี่ยนสถานะมาเป็นรัฐมนตรี และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปฏิกิริยาแรกจากคนในภาพคือคำว่าภาพเก่า และงานสังคม นายอนุทินให้สัมภาษณ์ว่า นั่นเป็นภาพเมื่อปี 2557 ที่สิงคโปร์ถ่ายหลังมีผู้ใหญ่คนหนึ่งแนะนำให้รู้จักชายต่างชาติที่อยู่เมืองไทย พูดไทยพอได้ มีครอบครัวคนไทย ทุกคนถ่ายรูปหมู่หน้าล็อบบี้โรงแรม จากนั้นก็แยกย้าย ไม่เคยมีการคบหาใกล้ชิด หรือติดต่อธุรกิจร่วมกัน เขาย้ำด้วยว่า ตอนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทย เคยมีเอกสารขอสัญชาติไทย ให้บุคคลชื่อเดียวกันจริง แต่เขาไม่อนุมัติ เพราะเอกสารไม่ครบ จึงยกกรณีนี้เป็นหลักฐานว่าไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้ผู้ถูกกล่าวหา ฝ่ายอดีตผู้บัญชาการทหารบกส่งคำชี้แจงผ่านรายการโทรทัศน์ว่า ภาพหน้าล็อบบี้และภาพโต๊ะอาหาร เป็นส่วนหนึ่งของการไปดูงานต่างประเทศของวปอ มีผู้เข้าหลักสูตร นักธุรกิจ และคนใกล้ชิด ร่วมเดินทางในทริปนั้น ชายต่างชาติถูกแนะนำเป็นว่า เป็นฝรั่งที่อยู่เมืองไทย พูดไทยพอได้ มีครอบครัวคนไทย ทุกคนถ่ายรูปหมู่ร่วมกันหน้าล็อบบี้โรงแรม จากนั้นก็แยกย้าย ไม่เคยมีการคบหาใกล้ชิด หรือติดต่อธุรกิจร่วมกันคำชี้แจงเหล่านี้ สะท้อนภาพเดียวกันว่าเป็นการรู้จักแบบผิวเผิน แต่เมื่อเวลาผ่านไปกว่า 10 ปี คนในภาพจำนวนมาก เติบโตมามีตำแหน่งเป็นหัวหน้ารัฐบาล รัฐมนตรีว่าการ และนายพลเกษียณที่ยังทรงอิทธิพล ขณะที่ชายต่างชาติในเฟรม กลายเป็นชื่อที่สื่อและหน่วยงานไทยบอกว่า เกี่ยวข้องกับเงินสีเทา และขบวนการสแกมเมอร์ ภาพที่เคยเป็นแค่ที่ระลึก จึงถูกตีความใหม่ทันที เพื่อให้เข้าใจว่าทำไม ชื่อเบน สมิธถึงเป็นประเด็นใหญ่ ต้องย้อนดูข้อมูลจากสื่อสืบสวนต่างประเทศ และนักข่าวสายการเงินที่ติดตามเรื่องนี้มานาน หลายแหล่งระบุว่า ชื่อจริงของเขาคือเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์ ชาวแอฟริกาใต้ เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีปั่นชุกในต่างประเทศ ก่อนจะย้ายมาทำธุรกิจในกัมพูชาและไทย บทบาทของเขาถูกอธิบายเป็นว่า เป็น fixer หรือคนจัดการทรัพย์สินให้กลุ่มผู้มีอำนาจ ผ่านบริษัทนอกอาณาเขต กองทุนส่วนบุคคล และบัญชีธนาคารในหลายประเทศ รายงานบางชิ้นชี้ว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงินในกัมพูชา โดยเฉพาะธนาคารขนาดเล็ก ที่ถูกตั้งคำถามเรื่องการรับเงินจากเครือข่ายสีเทา และมีดีลลงทุนพัวพันกับตลาดหุ้นไทยบางตัว ความเชื่อมโยงเหล่านี้ทำให้ชื่อเบน สมิธปรากฏทั้งในรายงานของสื่อสากล และในร่างกฎหมายของสหรัฐ ที่มุ่งเล่นงานเครือข่ายสแกมเมอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอีกฟากหนึ่ง หน่วยงานไทยอย่างกรมสอบสวนคดีพิเศษ กลับระบุในช่วงต้นๆว่า จากฐานข้อมูลยังไม่พบประวัติคดีอาญาของเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์ในไทย เพียงแต่เริ่มเก็บข้อมูลจากการอภิปรายในสภา และเอกสารต่างประเทศเพิ่มเติม ขณะเดียวกัน ตำรวจไซเบอร์ไทยก็เดินหน้าหลายคดี ออกหมายจับและประสานอินเตอร์โพลออกหมายแดง ต่อเครือข่ายลูกๆของก๊กอาน และผู้ต้องหาบางราย แต่ยังไม่ถึงตัวเบน สมิธโดยตรง ที่น่าสนใจคือ ท่ามกลางกระแสกล่าวหามากมาย เจ้าตัวไม่ได้อยู่เฉย เขามอบหมายทนายยื่นฟ้องหมิ่นประมาทนักการเมืองฝ่ายตรักค้าน และนักวิชาการที่พาดพิงชื่อเขาในสภา และในสื่อ เรียกค่าเสียหายหลักร้อยล้านบาท และยืนยันผ่านทีมกฎหมายว่า เขาทำธุรกิจถูกต้อง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือฟอกเงินตามที่ถูกกล่าวหา คดีจำนวนหนึ่งยังอยู่ในชั้นศาล การต่อสู้จึงเกิดขึ้นสองสนามพร้อมกัน ฝั่งรัฐ ตามเงิน ตามทรัพย์ ตามคดี ในขณะที่ฝั่งเบน สมิธตามฟ้องเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง ในรายการโทรทัศน์ที่หยิบภาพชุดนี้มาพูดคุยกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินคนหนึ่งอธิบายบทบาทของคนแบบเบน สมิธในภาษาชาวบ้านได้ชัดเจน เขาเล่าว่าในระบบการเงินสากล ถ้าคนมีชื่อเสียงอย่างนักการเมือง หรือมหาเศรษฐี ไปเปิดบัญชีธนาคารในต่างประเทศ ธนาคารจะทำขั้นตอน KYC หรือ Know Your Customer ตรวจสอบอย่างละเอียด หากพบว่าเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงทางการเมือง หรือ PEP Politically Exposed Person การเปิดบัญชีและทำธุรกรรมจะยากขึ้นมาก เพราะธนาคารกลัวถูกใช้เป็นช่องฟอกเงิน หรือซ่อนทรัพย์สิน
ตรงนี้เองที่ทำให้เกิดอาชีพแบบหนึ่งขึ้นมาในเงามืด นายหน้าทางการเงินที่ช่วยจัดหาแบงค์เล็กๆ หรือช่องทางลงทุนที่ยอมรับเงินก้อนใหญ่ และเก็บความลับสูง คนแบบนี้ทำหน้าที่ทั้งให้คำปรึกษาการลงทุน วางโครงสร้าง trust และกองทุนมรดกให้ลูกค้ารวยๆในด้านสว่าง แต่ในด้านมืด เขาอาจกลายเป็นผู้รับฟอกเงิน นำเงินที่ที่มาไม่ชัดเจน หรือเป็นเงินผิดกฎหมาย ไปหมุนผ่านหลายบัญชี หลายประเทศ แล้วกินเปอร์เซ็นต์จากเงินที่ถูกล้างจนสะอาด ผู้เชี่ยวชาญรายเดียวกัน พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ใครมีเงินสีเทาๆจำนวนมาก แต่ไม่สามารถโอนเข้าธนาคารสิงคโปร์ ฮ่องกง หรือที่อื่นได้ตรงๆ ก็ต้องหาคนแบบนี้นี่แหละ เป็นคนกลางช่วยเปิดประตูให้เงินเข้าไปในระบบ คนกลาง ย่อมต้องรู้จักศูนย์กลางอำนาจ ทั้งในภาคการเมืองและเศรษฐกิจ เพราะถ้าไม่มีคนแนะนำเขาย่อมเข้าไปในวงเหล่านี้ไม่ได้ เมื่อมองย้อนกลับไปที่ภาพจากล็อบบี้โรงแรม ภาพโต๊ะอาหาร และภาพงานเลี้ยง จึงไม่ใช่แค่ภาพที่ทำให้คนในโซเชียลฮือฮา แต่กลายเป็นหลักฐานเชิงสัญลักษณ์ ว่าคนซึ่งถูกมองว่าเป็นผู้จัดการเงินสีเทา เคยเข้าถึงวงสนทนาระดับสูงในไทยจริง ๆ แม้เจ้าของภาพจะย้ำว่า ความสัมพันธ์เป็นเพียงการเจอกันแบบผิวเผิน งานสังคม และต่างคนต่างจ่ายก็ตาม ในเชิงกฎหมาย ภาพถ่ายเหล่านี้พิสูจน์อะไรได้มากไปกว่าว่า คนกลุ่มนี้เคยอยู่ที่เดียวกันในเวลาเดียวกัน ยังไม่มีเอกสารใดชี้ชัดว่า มีการรับเงิน ฟอกเงิน หรือใช้อิทธิพลทางการเมืองช่วยเหลือกันและกัน การตัดสินปมผิดถูก จึงต้องอาศัยการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ ปปง และหน่วยงานยุติธรรม ไม่ใช่แค่กระแสบนโลกออนไลน์ ทว่าเมื่อเอาภาพเหล่านี้มาวางเรียงข้างๆ รายงานยึดทรัพย์ของปปง กับคำอธิบายเรื่องอาชีพ คนจัดการเงินสีเทา จากผู้เชี่ยวชาญการเงิน ภาพเหล่านั้นจึงไม่ใช่แค่ดราม่าชั่วคราวอีกต่อไป มันกำลังบอกเราว่า คนซึ่งถูกต่างประเทศและสื่อสืบสวนมองว่าเป็นผู้เล่นสำคัญในเครือข่ายทุนสีเทา เคยมีโอกาสเข้าไปอยู่ในวงสนทนาเดียวกัน กับผู้มีอำนาจทางการเมือง และความมั่นคงของไทยจริง ๆ จากตรงนี้เอง แก่นแท้ของเรื่องจึงไม่ใช่การไล่หาว่าใครถ่ายรูปกับใคร หากคือการมองลึกลงไปในโครงสร้างว่า ระบบการเมืองการเงินของเรา เปิดช่องให้ทุนสีเทา เล็ดลอดเข้ามาใกล้อำนาจได้อย่างไร และเรามีกลไกอะไรบ้าง ที่จะกันไม่ให้เงินสกปรก ไปสะกิดเขย่าการตัดสินใจเชิงนโยบายของประเทศ ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และสแกมเมอร์ข้ามชาติ ที่ตั้งฐานอยู่ในเมืองคาสิโน และเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับคนไทย มีข่าวคนถูกหลอกโอนเงินทีละหมื่น ทีละแสน จนถึงหลักล้านมาหลายปีแล้ว แต่ในช่วงหลังสหรัฐและนานาชาติ เริ่มยกระดับมองปัญหานี้เป็นภัยความมั่นคง มีการออกมาตรการคว่ำบาตรเครือข่ายนายทุนที่เอี่ยวค่ายสแคม และผลักดันร่างกฎหมาย ตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจ เพื่อตามล่าเครือข่ายเหล่านี้ รวมทั้งผู้สนับสนุนในระดับชนชั้นนำของประเทศต่างๆ ฝั่งไทยเองก็พยายามโชว์ผลงาน ทั้งการปิดเว็บพนัน เว็บหลอกลงทุน การบุกทลายค่ายสแคมที่ใช้แรงงานไทยและต่างชาติ เป็นเหยื่อทำงานผิดกฎหมาย จนกระทั่งการยึดอายัดทรัพย์ล็อตใหญ่ของเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับยิม เลียก และเบน สมิธที่ปปง.เพิ่งประกาศ แต่ถ้ามองควบคู่ไปกับภาพที่ถูกขุด ทั้งภาพนายกรัฐมนตรี และภาพนายพลดังนักธุรกิจไทย นั่งโต๊ะเดียวกันกับชายต่างชาติคนเดียวกัน ก็ยากที่ประชาชนจะไม่ตั้งคำถามต่อโครงสร้างใหญ่ เมื่ออ่านเรื่องทั้งหมดแล้ว ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองดูทีละข้อ ถ้าวันนี้คนธรรมดาถูกหลอกเสียเงินจากสแกมเมอร์ไม่กี่หมื่น กว่าจะแจ้งความ กว่าคดีจะเดิน ยังลำบากแค่ไหน แล้วเมื่อเป็นเงินระดับหมื่นล้านที่เชื่อมโยงข้ามประเทศ เรามั่นใจแค่ไหนว่า ระบบยุติธรรมไทยจะไล่ตามทัน โดยไม่สะดุดกับชื่อเสียงหรืออิทธิพลของใครในภาพ ในโลกที่การถ่ายรูปเซลฟี่ และการไปงานสังคมเป็นเรื่องปกติ เราควรวางมาตรฐานอย่างไร กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและความมั่นคง ว่าแค่ไหนคืองานสังคมปกติ และแค่ไหนคือการเปิดประตูให้ทุนสีเทาเข้ามาใกล้อำนาจ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ การอภิปรายในสภา และงานสืบสวนของสื่อ ควรถูกตอบด้วยข้อมูลและความโปร่งใส หรือด้วยคดีหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย100 ล้าน ที่ทำให้นักวิจารณ์จำนวนมากลังเลจะพูด ในเมื่อบทบาทของสังคมและสื่อ คือการตั้งคำถามและตรวจสอบผู้มีอำนาจอยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุด หากมีวันหนึ่ง มีหลักฐานชัดว่าเงินของสแกมเมอร์ไหลเข้าใกล้อำนาจการเมืองจริง ๆ ชีวิตประจำวันของเราจะได้รับผลกระทบแค่ไหน เราจะยอมรับได้ไหม ว่านโยบายบางอย่างที่กำหนดอนาคตเศรษฐกิจและความยุติธรรมในประเทศ อาจถูกชี้ดำด้วยเงินที่หลอกมาจากเหยื่อในอีกฟากฝั่งของโลกคำถามเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบตายตัวในวันนี้ แต่การได้ตั้งคำถามร่วมกัน อาจเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ทำให้สังคมไม่ปล่อยให้ภาพถ่ายหนึ่งใบ กลายเป็นแค่ดราม่าชั่วคราว แล้วจบลงด้วยการเลื่อนผ่านหน้าจอไปเฉยๆ ท้ายที่สุด เราคงต้องย้ำให้ชัดว่า ภาพถ่ายที่มีนายก รัฐมนตรี นายพลดัง และนักธุรกิจไทยร่วมเฟรม กับคนที่ถูกกล่าวหาว่า เกี่ยวพันกับเงินสีเทา ยังไม่ใช่หลักฐานว่าทุกคนทำผิดกฎหมาย แต่ในโลกที่เงินจากสแกมเมอร์ข้ามพรมแดนได้ในเสี้ยววินาที การปล่อยให้คำถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทุนสีเทา และอำนาจรัฐค้างคา โดยไม่มีคำตอบที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ อาจเป็นราคาที่แพงกว่าหมื่นล้าน ที่ปปง.เพิ่งยึดมาได้ก็เป็นได้ ดังนั้น การเดินหน้าชี้แจงอย่างตรงไปตรงมา การสืบสวนของหน่วยงานรัฐอย่างไม่เกรงใจใคร และการไม่หยุดตั้งคำถามของประชาชน จึงเป็นสามเสาหลักที่จะกำหนดว่า ภาพถ่ายหนึ่งใบ จะกลายเป็นเพียงเรื่องนินทาในอดีต หรือเป็นจุดเปลี่ยนให้สังคมไทย จริงจังกับการตัดขาดทุนสีเทาจากศูนย์กลางอำนาจเสียที
และถ้าคุณคิดว่าบทความนี้ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนิดหนึ่ง ทีม Real Thai Focus ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหรือเพจของเรา เพื่อไม่พลาดรายงานเชิงลึกแบบนี้ในครั้งต่อไป และเพื่อให้เสียงของคุณร่วมขับเคลื่อนให้คนมีอำนาจต้องตอบคำถามสังคมมากขึ้น ขอบคุณที่ชมจนจบ แล้วเจอกันในสกู๊ปหน้า สวัสดีครับ